ไหนอะเราซื้อรถหรือยังเราอะ
ซื้อรถแล้วครับเดี๋ยวเอามาให้ดู
มามาก็กำลังเก็บตังค์ซื้ออยู่เหมือนกันมามาก็อยากได้
ใช่เหรอครับ
ฮาเดสเดี๋ยวหมอเคลียร์หลายๆอย่างให้เสร็จเดี๋ยวหมอ
ช่วยนิดหน่อยนะมะ
เอาเงินให้นะ
ไม่ต้องพูด ว่าไงครับหมอ
เดี๋ยวพอหมอเคลียร์
หมอตะโกนหมอ
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
เดี๋ยวพอหมอเคลียร์ทุกอย่างเสร็จเดี๋ยวหมอเอาเงินให้นะ วันนี้ต้องให้ประมาณ 40,000กว่าเลย40,000
อ๋อ อ๋อโอเคครับได้ได้
ใช่ได้ครับ
เออ เออ
ต้องหาบอสอะบอสอยู่ไหนวะ
<laughs> แค่พี่ตายังไม่สนใจเลยอ่ะ
ถ้าอยากเจอหมอไอยู
อ๋อไม่รู้เหมือนกันครับป้าบอกว่ามีคนอยากเจอ
คุณพาโบใช่ไหม แต่คุณพาโบไม่อยู่นะ เขาไปแล้วไม่ใช่หรอ
ครับอ๋อไม่แน่ใจเหมือนกันครับนี่หนูส่งข้อความไปแล้ว
เออเดี๋ยวรอเขามาก็ได้
ได้ครับ ฮัลโหลหนูอยู่หน้าสอนอครับ พี่นนท์เนี่ยเหรอครับอ๋อนี่ไง ใช่ พี่หมอครับป้าบอกว่าพี่นัวเนียอยากเจอเนี่ยพี่นัวเนียอยู่ตรงนี้ พี่หมอ
อ่าได้ ไป
98 97ด้วย98
โนเนียสวัสดีค่ะ
เอามาก่อน
คุณหนูมีข้าวสักอันหนึ่งไหม
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะข้าวเหรอแป๊บนึงนะ
ใช่เอาให้พี่ตาหน่อยพอดีว่าอันนี้มาของพี่พา
กระเป๋าเบอร์อะไรเอ่ย
ใครอะไอยูเหรอ
สวัสดีครับพี่นัวเนีย
เบอร์อะไรเอ่ย
สวัสดีครับทำไม
97 ครับหมอ
97
แป๊บนึง
ทำไม
หาหน้า
นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
โอ้โห
ไหนอะ
ขอท่าไป
ขอบคุณนะครับ
นั่งทับขี้
ค่
หมอ
มากกว่า
ขอบคุณครับ
ะ
เหงื่ออ้าว
นัวเนีย
โอ้โหนี่ซื้อสภาใหม่อะไรวะไงแคสเปอร์
ไอเด็กติดขี้
หมอมีเรื่องจะคุยด้วย
พี่นนท์
อ๋อครับ
ขอคุยส่วนตัวได้ไหม
นะฮะ ดีเลยคุยตรงนี้เลยฮะ
ตรงโน้นดีกว่าไป
ไปพี่ตั๊ด เนี่ยไป
โอ๊ยแป๊บนึงนะ
ทิ้งหนู
ฮัลโหลวาเธอว่าไง
ไปส่งที่ยัง ไปส่งขึ้นเครื่องทันไหมอ่ะ
ได้แบบนึงขอคุยธุระสักครู่หนึ่งนะแป๊บนึงนะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
อะไร พี่หาดมา
อ่ะเร็วไปตรงนั้นกันไป
ครับแต่ป่ะพี่หาด
เขาจะไม่มาเหรอ <laughs> เอาพร้อมจะคุยแล้วนะ
ไปดิไปคุยด้วยไป
ว่าฮะ ครับผม
ไปดิ มารยาทดิวะไปเลยเออ
มีเรื่องอยากคุยด้วยนี่ไง โอ้คนมาเต็มเลย
ครับผม เอาเดี๋ยวครอบครัวผมเท่านั้นเลย
เราค่อยทำ story นะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พรรคพวก ไม่เป็นไรคือ
อ๋อ
ได้ไม่เป็นไรฟังได้มาได้ไม่เป็นไร
ถ้าเป็น
เป็นไงบ้างสบายดีไหม
โอ้ยังไงดีวะพี่หาด
บายดีครับ แล้วคุณหมอเป็นไงบ้างฮะบายดีเปล่า
สบายดีค่ะ
ครับ
หมอจะกลับอเมริกาแล้วนะ
ตัดมาดิ
อ้าวทำไมอะฮะ
ตัด
พอดีว่า ช่วง
เดี๋ยว
หลังๆหมอรู้สึกไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่ค่ะ แล้วเหมือนกับว่า อยากกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ด้วยแหละ อยากกลับไปกอดพ่อคุณแม่ เหมือนเขาเป็นคนที่ไม่ทำร้ายเราอ่ะเขารักเราที่สุดใช่ไหมก็เลยคิดว่า แบบอยากกลับไปหาพวกท่าน แต่ดีใจที่ได้เจอนะคะได้เจอโนนีดีใจมากเลย เหมือนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันระหว่าง เราสองคนที่แบบทำให้เราต้องห่าง กันไปเนาะแต่ว่า ขอบคุณทุกอย่าง ที่ผ่านมาค่ะดีใจมากๆดีใจที่ ย้อยก็ไม่รู้หรอกนะว่า เหมือนจะมีโอกาสได้กลับมา อีกหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าที่ เลือกที่จะกลับไปหาครอบครัวที่อเมริกาเนี่ย เหมือน ไม่รู้ว่า แบบจะเป็นยังไงเหมือนกันจะอยู่ยังไงนะ แต่ก็ ย้อยขอให้ โนเนียมีความสุขนะคะ ถ้ามีโอกาส ก็ คงได้เจอกันอีกค่ะ แล้วก็อ๋อใช่หมอลืมอันนี้ ในกล่องนี้ใช่ไหม มีตุ๊กตาตัวหนึ่งอยู่ ที่โรงเรียนเคยให้ เนี่ยน้องซาลาเปาอ่ะ
ครับ
อยากได้คืนไปไหม หรือให้หมอเก็บไว้
มันอยู่กับคุณหมออยู่แล้ว อยู่ตลอดเวลา ได้คุยกับเขามั่งหรือเปล่าล่ะ สบายใจอยู่ได้คุยกับเขาหรือเปล่า ได้ถามเขาหรือเปล่า ปรึกษาเขาหรือเปล่า
เขาไม่ได้คุยกับหมอเลยสิพอหมอหยิบมาเขาขึ้นมา แต่หมอจะรออีกรอบหนึ่งนะ
ใช่เหรอ
ซาลาเปา อ่ะเออรอบนี้พูดได้เลยอะ ปกติเวลาหมอรู้สึก ไม่ค่อยดีใช่ไหมหมอก็จะเอาน้องขึ้นมาแต่ว่าเขาไม่ได้คุยกับหมอเลย
ผมมองอย่างนี้ฮะ เวลาที่คุณหมอเศร้าหรือคุณหมอไม่สบายใจ ซาลาเปาก็จะไม่พูด เพราะฉะนั้นคุณหมอต้องไม่เศร้านะฮะ
อ่าใช่ ที่หมอเคยพูดไว้ว่า ทุกครั้งที่หมอเศร้าหมอจะเอาหนังสือออกมาใช่ปะจำได้ไหมไอ้หนังสือที่หมอเอาขึ้นมาตลอดอะ
ครับ
หมอเปลี่ยนใหม่ละหลังจากเนี้ยที่หมอไปใช่ไหม หมอจะไม่เอาหนังสือมาตอนที่หมอเศร้าแต่ว่าทุกครั้งที่หมอไปหลายๆที่หมอจะจดทุกอย่างไว้แล้วก็พอ หมอพร้อม แบบทุกอย่างรู้สึกดีขึ้น รู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวก็ จะเอาออกมาอ่านแล้วก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังที่นี่ ใช่ค่ะ ก็นี่แหละ อยากมาลาก่อน ไม่อยาก อะ
เออโทษครับโทรศัพท์เข้าโทษครับ
What? <chuckles> โอ้ยลิงโทนถูกซะด้วย
ไม่อยากให้รู้สึกว่า จากกันไปแบบที่ไม่บอกลา มันจะดูใจร้ายไปนิดนึงอะค่ะก็เลย
ผมไม่รู้สึกงั้นเลย เพราะว่าหมอก็ไม่ใช่คนอื่นไกล ผมจะไม่เอ่ยหรอกนะคำบอกลา เพราะผมเชื่อ เราได้เจอกันครับ ผมจะไม่พูดหรอกนะ บอกลงบอกลาอะไรนะ
รับทราบค่ะ
ครับผม ผม เป็นกำลังใจให้นะ ในทุกๆเรื่องครับ ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้
รับทราบค่ะ
ผมก็ยังยืนอยู่ตรงนี้เสมอ ไม่ได้ไปไหน อาจจะมีเรื่องมากมายที่เกิดขึ้น เยอะแยะ ภูเขาเหล่ากา แต่ผมเชื่อว่าคุณหมอต้อง ผ่าน จุดนี้ไปให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ฮะ
ขอบคุณค่ะ
บอส ครับ
ดีใจได้เจอเนาะ หมอก็รู้สึกดีขึ้นมาเลยค่ะเหมือนกับว่าเรื่องที่คาใจมานานเอ๊ะแบบ ไม่ได้เจอสักทีนะจะได้เจอหรือเปล่าก่อนที่หมอจะไปอเมริกาจริงๆ ดีใจ
เครื่องออกไฟไหนฮะ
น่าจะคืนนี้ละค่ะหมอยังมีเรื่องที่ต้องสะสางอีกเรื่องหนึ่ง
บอส บอส
ว่าไง
ผมขอยืม RPG หน่อยดิ
RPG
ใช่ถล่มเครื่องบินซะหน่อย
ไม่ให้เขาไปเหรอ
ปิดน่านฟ้า
เฮ้ย
เอ้ยเขาได้ยินว่ามาดีกว่าจุกปูน พาขึ้น
เดี๋ยวมึงเสียการมึงจะเอายังไงมึงบอกกู
เอาละเอาละ
เออบอกกู
โนเนีย
เรา
อันนี้เรา
ปิด
whisper อยู่เขาไม่ได้ยินว่าไง
โนเนีย
ครับว่าไงฮะกูจะตอบไปแล้วครับบอสเอ้ยอะไรนะไงครับหมอ5 แผ่น
ยังเป็นเต่าอยู่ไหม
เป็นเต่าอยู่ไหม ผมคือกาเมล่าฮะ กลายร่างมาจากเต่า
กลายร่างแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ไม่มีหน้ากากเต่าแล้วเหรอ
ใช่ฮะผมคือกาเมล่าเป็นเต่าที่ เหนือกว่าเต่าครับ
โอ้โหเหนือกว่าเต่าซะแล้ว
ครับ
ยังจำสิ่งนี้ได้อยู่เลย ขอบคุณนะคะ
เรื่องอะไร
โทษครับโทรศัพท์เข้าครับ
ขอบคุณ <laughs> รู้สึกดีอย่างที่บอกแหละเรื่องคาใจมันก็ น่าจะเหลือเรื่องสุดท้ายแล้วค่ะที่หมอยังคาใจอีกเรื่องหนึ่ง ฮาเดส
คะ
มีเรื่องอีกเรื่องนึงที่หมอ ยังคาใจมากๆที่หมอคิดว่าจะ ไปดูก่อนดีไหมก่อนที่จะไปอเมริกา
อะไรอ่ะ
หมอ คิดอยู่มานานแล้วแต่ว่า ไม่ดีกว่า
What happened?
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะอุตส่าห์รบกวนเวลามาขอบคุณมากๆเลยนะคะ หลังจากนี้ก็ ไปเจอกันนะคะ
ต้องได้เจอกันครับ
โอเคครับโชคดีนะ
ขอบคุณค่ะมากันเต็มเลยขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
ค่ะ โชคดีนะ
ครับ
ขอให้มีความสุขนะ
ค่ะ
เหมือนเดิมว่าไม่บอกลาครับแล้วเราก็จะเป็นเพื่อนกันตลอด
พูตาพูตาพี่รักเฮ้ย
รับทราบครับผม
โอเค
พูตาพูตาอะไรพูตา
ว่า
นะคะเดนะ
ที่รัก ที่รักคะ ที่รักพาโบ
อีนางตัวดีเงียบ
ที่รักจบปูนค่ะค่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียง นี่เสียงอะไรเสียงเรียกเข้าเหรอ
โทษครับพอดียายดูทีวีโทษครับโทษครับยายดูทีวีเสียงมันเข้าครับ
อย่ามาแล้ว
อะไร
น้ำมันมาแล้ว
เผา เผาแกเผาแก
ว่าแต่ซื้อน้ำองุ่นไหมน้ำองุ่นอร่อยมากๆเลยลดความเครียด
ฟาดขึ้น
30% ด้วยนะคะน้ำองุ่นอร่อยมากๆเอาไหม
ไม่มีตังค์ซื้อครับตังค์หมด
ไม่มีตังค์ซื้อแล้วตอนนี้
ใช่ ตังค์เกลี้ยงแล้วฮะ บอส
ไป
เดอะแก๊ง
คุยไปเลยคุยไปเลยเลือกเพลงอยู่
แล้วบอกยายดูทีวี What happened What happened
อ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> โอ้โหโกโก้มากันเต็มเลย
อะไรหลบมา ทำไมฉันต้องหลบ
เธอต้องหลบเพราะฉันจะส่งข้าว
ไม่มีทาง
โอ้
เองจะหลบหรือไม่หลบอีนางตัวดี
ฉันไม่หลบหรอกอย่า
หนูกระเป๋า10
เข้าใจปะ
เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ของฉัน ทำไม
อีนางตัวดี
ไม่ต้องพูด
จะหลบดีๆ
Shut up
เงียบ
มาม่าหนูกระเป๋า10ขอข้าวหน่อยครับ
เงียบเดี๋ยวนี้นะ
ไปค่ะพี่พาโบไปดีกว่าค่ะ
เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะเนี่ย
ไปเร็ว ไปเร็วสาวๆ
พี่กระเป๋าเลขอะไร เดี๋ยว
เคค่ะโนเน่เดี๋ยวตูเซ่ไปด้วยค่ะ
ไปกันแล้ว
พี่กระเป๋าเลขอะไร พี่เดี๋ยวมันคืออะไรอะหนูไม่เคยฟัง
เร็วเร็วเร็วไวไม่เคยฟัง
ตูซี่ไปละ
ไปดีกว่าไปแล้วนะคะ
เอาข้าวมาส่ง
พาโบ
ให้พี่กระเป๋าเลขอะไร อีนางตัวนี้เงียบก่อนสิอย่าแย่ง
ไปเร็วค่ะไม่ได้แย่งซีน
ว่าอีนัว
ไปเร็วค่ะพาโบไปเร็วค่ะแก๊งเราเดอะแก๊ง ไปเร็วเดอะแก๊ง walk walk เซ็กซี่ค่ะ
พี่เลือกอีนางตัวดีมากกว่า
อีเดสเรียกกูทำไมฮะอีเดส
เฮซี่
พี่เลือกอีนางตัวดีมากกว่าหนูเหรอ
walk walk style 59ค่ะพาโบไปเร็วค่ะความสวยมันทำงานเร็วค่ะ
59สักครู่
walk ค่ะ
ข้าวล้นตัวแล้วมั้งม้าหนูไม่มีข้าวเลยค่ะ
walk ค่ะ
เลขอะไรนะคะ
วอลวอล
ท่าเดินท่าเดินท่าเดิน
เดี๋ยว
ออกเหรอคะ
walk
โอ้ก็นี่ก็เนโกะนิวก็งงเลยค่ะทำไม
เลขกระเป๋าพี่
400ครับเลขกระเป๋าป้า400
โอ้ยหาไม่เจอแล้วค่ะช่างแม่งเถอะค่ะอะไรนะคะ
เลขกระเป๋าอะค่ะ
357 11 38
เอาเข้าไปกิน
ขอบคุณครับ เอ้ยโฉบโฉบ
ม้าหนูกระเป๋า10
ไม่มี
ถามจริง
จริง ค้นดิ
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว
มานี่อีนางตัวดี
ที่หวัง
มาดิอีนางแสบ
ไปตั้งนานแล้ว
ตาคุณหนู
ไปค่ะ โชคดีนะคะ
ประชุมหน้า
มา
ไป
ขึ้นมา ข้าวมาหมดแล้วทั้งเนื้อทั้งตัวเป้าไปหมดแล้ว
มาให้ป้าไปหมดแล้วไม่ใช่ป้าเอาไปหมดแล้ว
ไม่ต้องพูดตั้งแต่ อย่าให้พูดนะพอป้าพูดคำนั้นมาเหม่ล่าเริงขึ้นมาทันทีก่อนหน้า หงอยเลยเด็กเปื้อนขี้
คุยมา พี่หมอสบายใจหรือยัง
เหม็นขี้
มีอะไร
สบายใจขึ้นเยอะเลย เหลือเนี่ยเหลือบีแดและพี่แอมพี่แอมมาอย่างนะ